สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วเช่นเคยเลยนะคะกับช่องเมลี่เซลฟอร์ดค่ะวันนี้นะคะน้องหมวยก็จัดเตรียมรถนะคะคันพิเศษมารีวิวให้กับคุณลูกค้าทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะคะก็เป็นรุ่นยอดนิยมนะคะรุ่นที่แบบขาดหายไปสักพักหนึ่งนะคะแล้วก็ตอนนี้เขากลับมาครองบัลลังก์อีกแล้วนะคะกับ f o r d r a n g e r Sport 4 x 4ค่ะซึ่งราคาค่าตัวตอนนี้นะคะอยู่ที่1 8 9 0 0ล้านบาทนะคะมีโปรโมชั่นนะคะในเดือนนี้เลยนะคะมีนาคมเหลือเพียง แค่1งล้่1,49,000บาทเท่านั้นเองนะคะสำหรับคุณลูกคา้าที่สนใจนะคะในรุ่นของ Ford Ranger Sport 4x4 4นะคะมีสีขาวดำเทานะคะต้องการจองรถด่วนนะคะโทรหาหมวยได้เลยที่เบอร์โทร0944968939ค่ะหรือนะคะจะคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะคะทักไลน์มาคุยกันได้เลยะคะ่ะ เดี๋ยวน้องหมวยนะคะจะพาไปชมคลิปกันนะคะแล้วก็ก่อนอื่นจะไปชมคลิปน้องหมวยฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เป็นกำลังใจให้น้องหมวยด้วยนะคะมาค่ะไปชมคลิปกันเลยนี่นะคะคือรุ่น ford ranger สปอร์ 6AT 4x4 นะคะคุ้มค่ากว่ารุ่นอื่นแน่นอนนะคะเพราะว่าตัวนี้นะคะก็มาพร้อมกับเครื่องยนต์นะคะดีเซล2.0ค่ะนะคะได้แรงม้า170แรงมาได้หมุนสูงที่405นิวตันเมตรนะคะก็ข <Herr? S 1> <g> าดหายนะคะไปสักพักหนึ่งแล้วตอนนี้ฟอร์ดเขาเริ่มกลับมาผลิตใหม่แล้วนะคะลูกค้าสามารถสั่งจองเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับสปอร์ 4x4 นะราคาค่าตัวเนี่ยตอนนี้ก็ จัดโปรโมชั่นเศษเหลือ1ล้า0 0ีับาทนะคะอยากได้โปรโมชั่นแบบไหนก็ลองทกเข้ามาคุยดูก่อนได้เนาะสำหรับรุ่นนี้นะคะก็มาพร้อมกับไฟหน้าเปิดปิดอัตโนมัตินะคะพร้อมกับไฟซีแคม LED ค่ะไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยแล้วเหมือนเดิมเลยนะคะกระจังหน้าเดิมนะคะแล้วนะก็ตัวชุดกันชนด้านหน้านะคะก็เป็นเอกลักษณ์ในรุ่นสปอร์ตเลยนะคะตัดกับสีบอลเงินชัยกันชนด้านล่างคะ่ะพร้อมกับห่วงลากจูงอีก2ห่วงนะคะในรุ่นนี้ 4x4 ะะมีอะไรที่เพิ่มมามากนะคะเดี๋ยวเราไปาชมกันเนาะ,ะมาดูที่ด้านข้างตัวรถกันนะคะสําหรับฟอร์เรนเจอร์สปอร์ต 4x4 ในรุ่นนี้นะคะล้อแม็กนะคะยังคงความเอกลักษณ์ในรุ่นของสปอร์ตค่ะจะเป็นสีทูโทนแบบนี้เลยนะคะขอบ18นิ้วนะคะลัดด้วยยางค่ะตัวนี้จะเป็นยางกุดเอียนะคะขนาดหน้ายางนะคะจะอยู่ที่255ทับ 65R18 นั่นเองนะคะด้านหน้าลูกค้าจะได้ดิสเบค่ะคู่หน้านะคะแล้วก็ด้านหลังจะเป็นดัมเบรคนะคะในส่วนของล้อหลังนั่นเองนะคะสำหรับช่วงล่างด้านหน้านะคะก็มาพร้อมกับ ปิดนกคู่นะคะความประดภยสปริงขนาดใหญ่นะคะมุมองศาการเลี้ยวนี่คือดีเยี่ยมมากมนะคะถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของบันไดข้างนะคะก็เป็นสีดำรวนนะคะขึ้นลงรับรน้ำหนักได้ดีเยี่ยมมากๆค่ะอันนี้รีวิวกันแบบสดๆเลยนะคะเพราะว่าตัวรถเนี่ยเขาเพิ่งนำมาลงจากสต็อกฟอร์เลยนะคะก็สดๆร้อนๆเลยนะคะออกจากเตาร้อนๆเลยค่ะ ใครที่อยากเป็นเจ้าของรีบติดต่อหาน้องหมวยได้เลยนะสำหรับผูกกระจกนะคะในรุ่นของ r a เจ e r Sport นะคะตัวนี้ก็เป็นสีเทากาไฟแบบนี้นะคะขนาดใหญ่ค่ะมองเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะตัวนี้จะเป็นแบบปรับแล้วก็พับไฟฟ้าในตัวนะคะมีไฟเลี้ยวติดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะจากโรงงานเลยค่ะตัวนี้ก็สมารท์ทคีย์เลสนะคะมีกุญแจอยู่ใกล้ตัวนะคะก็สามารถทําการล้วงเพื่อทําการปลดล็อกรถนะคะหรือว่าแตะเพื่อทําการล็อกรถได้เลยนะคะเวลามีกุญแจอยู่ใกล้ตัวไม่ต้องล้วง ออกมาให้เสียเวลานะคะแล้วก็สําหรับช่วงล่างด้านหลังนะคะก็ามาพร้อมกับโช๊คนะคะเป็นโช๊คกระบอกใหญ่นะคะโช๊คโมโนโทูปนั่นเองค่ะนะคะลดการกระแทกได้ดีเยี่ยมมากขับเดินทางไปต่างจังหวัดคือลูกค้าไม่เหนื่อยล้าเลยนะคะเพราะว่าโช๊คโมโนโทูปเนี่ยจะเพิ่มความนุ่มนะคะสัมผัในการขับขี่นะะบนท้องถนนเนี่ยได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะแล้วก็ที่สําคัญเขาตั้งอยู่นอกเชสซีการทรงตัวดีเยี่ยมค่ะแล้วก็แหนะถึง4ชั้นขับหล่อๆแล้วยังใช้งานได้จริงด้วยนะคะคุณ ของได้มากถึง1.2ตันค่ะมันในข้างท้ายกระบะมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะมาดูกันที่ไฟด้านท้ายกันบ้างนะคะสำหรับไฟท้ายในเรื่องของ Sport 4คูณ4นะคะตัวนี้ก็เป็น LED แบบครึ่งหนึ่งนะคะที่เหลือก็จะเป็นหลอดไส้ไฮโดรเจนแบบนี้ค่ะลมดำมาหล่อๆแบบนี้เลยนะคะอ่ะ สำหรับฝาท้ายนะคะกระบาดตัวนี้นะคะก็มาพร้อมกับฝาท้ายผ่อนแรงเรียบร้อยแล้วนะคะเบาๆเลยแล้วก็ตัวกระบาดเลเนอร์เขาจะไม่ได้มาจากโรงงานนะคะก็เราสามารถติดเพิ่มแถมให้กับลูกค้าได้ในส่วนของกระบาดเลเนอร์ด้านหลังนั่นเองนะคะ,ะมือเดียวปิดเปิดง่ายมากค่ะลูกค้าไฟเบรกดวงที่3นะคะกล้องมองถอยในรุ่น r a นเจ r Sport มีมาให้นะคะ แล้วก็กันจนท้ายเป็นสีเทากาไฟนะคะตัดกับสีตัวรถตัวรถเป็นสีดําเงานะคะลูกค้าเห็นไหมเอ่ยมีไฟสองสว่างป้าทะเบียนให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็กระจกมองหลังนะคะจะเป็นแบบล่ฟ้าให้เรียบร้อยแล้วด้วยเนาะะไปดูกันภายในกันต่อนะคะสําหรับ La a เจอร์สปอร์สคูณสที่ขาดหายไปนานนะกลับมาคลองบันลังอีกแล้วนะคะเป็นปุ่มพุ s t a r t นะคะนี่ค่ะสตาร์ทง่ายๆเลยนะคะหน้าปัดเดือนไม้ขนาด ขนาดนี้เลยขนาดสี่เหลี่ยมนี้เลยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับพวงมาลัยนะคะก็เป็นหนังสีดํานะคะแล้วก็เล่นเงาตรงนี้นะคะในรุ่นของ a n g e r Sport นะคะก็ยังมีระบบช่วยเหลือการขี่ค่ะก็คือพุทธคอนโทรลนะคะแล้วก็ตัว LIM นะคะตัวริมิดนั่นเองนะคะควบคุมความเร็วนะคะ แล้วก็ด้านขวาพวงมาลัยนะคะก็เป็นปุ่มควบคุมหน้าปัดเรือนไม้นั่นเองนะสามารถสัง่งการง่ายๆจากพวงมาลัยไม่ต้องลัดสายตาจากท้องถนนเลยนะคะแล้วก็พวงมาลัยยังสามารถปรับได้ถึงสี่ทางนะคะขึ้นอยูอ่การใช้งานของลูกค้าเลยนะคะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพวงมาลัยไฟฟ้านะคะขับขี่เดินทางใกล้ๆตัวนี้ผ่อนแรงลูกค้าได้เยอะมากเลยนะคะสําหรับ ตัวพครงมาลัยของเขาเนาะเบามากๆแล้วเวลาการเลี้ยวการหักเลี้ยวก็คือมุมองศาคมกริบมากๆนะคะผู้หญิงมือเดียวคือขับขี่มือเดียวได้เลยนะคะ เพราะว่ามันเบามากเนาะแล้วก็ตัวโซนกลางนะคะก็จะเป็นในส่วนของหน้าจอ s i n โครค่ะขนาด10.1นิ้วนะคะทัชสกรีนได้ค่ะเชื่อมต่อ Apple c a r p l a y a n d r o ัลแบบไร้สายได้เลยนะคะถัดมาก็จะเป็นปุ่มควบคุมนะคะหน้าปัดเลือนไหมนั่นเองเออขอโทษค่ะผู้ผิดถัดมานะคะจะเป็นปุ่มควบคุมแอร์นั่นเองนะคะก็ปรับได้ทั้งบนหน้าจอแล้วก็หมุนได้จากปุ่มตรงนี้เลยนะคะเป็นแบบปรับแอร์แยกสายวอิสละนะคะ ถัดลงมาก็มาพร้อมกับตัวไวเลสชัชเจอร์ใส่ชาร์จไ้ซีย์บีมีให้ครบค่ะเป็นเกียร์ตรวัวมัดหกสปีดนะคะการดีไซน์หัวเกียร์ก็จะเป็นเรียบหลูดูแพงแบบนี้นะคะสามารถเล่นเกียร์บวกรบได้จากตรงเกียร์เลยนะคะเบ็ดมือค่ะแล้วก็มีที่วางแก้ว2ใบนะคะมาดูในเรื่องของขับสีกันบ้างนะคะ สำหรับเลนเจอร์สปอร์ต 4x4 นะคะที่โดดเด่นแล้วก็คุ้มค่ามากกว่ารุ่นอื่นจะเป็นอะไรไปไม่ได้เลยค่ะก็คือในเรื่องของโหมดการขับเคลื่อนนะคะการขับขี่แบบ4ล้อนะคะการโหมดการขับขี่ถึง6โหมดด้วยกันค่ะนะคะวิธีการใช้งานนะคะก็เป็นการหมุนตรงนี้นะคะนี่ค่ะมีโหมดปกติประหยัดนะคะหมุนจิตทาง หนึ่งนะคะอ่ะมาถึงไหนแล้วปกติประหยัดถนนลื่นนะคะลากกว้างแล้วก็ส่ายนะคะก็เป็นหมวการขี่ถึง6โหมดเลยนะคะสำหรับสปอร์ตสี่คูณสี่รุ่นนี้นะคะแล้วก็ที่สำคัญนี่เห็นไหมคะมีดิฟล็อกเฟืองท้ายด้วยนะคะเป็นดิฟล็อกเฟืองท้ายแบบไฟฟ้านั่นเองนะคะอันนี้คือจุดเด่นของแรนเจอร์สปอร์ตสี่คูสี่นั่นเองนะคะนี่เลยนะคะ สั่งการใช้งานได้จากตรงนี้นะคะแล้วก็มีโหมดการขับเคลื่อนสี่ล้อนะคะโฟลวโฟไฮทูไฮนะคะมี i s t a r ร์ t สตค่ะแล้วก็ตรงนี้เป็นปุ่มออาโรดนะคะพอกดมาปุ๊บหน้าจอจะขึ้นตรงนี้เลยนะคะก็จะมีปุ่มนี้ค่ะ ยิบล็อกส่วงท้ายนะคะเราสามารถกดจากตรงน,นี้ได้เลยแล้วก็ข้างบนนะคะที่เห็นเป็นรูปรลดเราก็รูปนในกานะคะตรงนี้จะเป็นตัวช่วยออกตัวในทางลาดชันนั่นเองนะคะมีอเสียงทีให้นะคนี่ก็จะเป็นการใช้งานที่แบบพบคันสำหรับการลุยการอัพโหลดเลยนะคะ ถ้าไม่ใช้ก็กดออกเนาะแล้วก็พวกอ่ากล้องถอยก็จะมาแสดงผลบนหน้าจอนี้เลยนะคะถัดมานะคะก็จะเป็นในส่วนของกระจกมองหลังนะคะกระจกมองหลังตรงนี้เป็นแบบไฟฟ้านะเออไปแบบปรับอัตโนมัติดินพันกันเลยขอโทษค่ะเป็นแบบปรับอัตโนมัตินั่นเองนะคะแล้วก็ตรงหลังกล้องก็จะมีช่องเสียบ usb ให้ด้วยนะคะะ ตรงนี้จะมีที่ใส่แว่นกันแดดนะคะแล้วก็มีม่านกันแดดตรงนี้ก็มีกระจกมาให้สําหรับฝั่งคนขับนะคะสําหรับเพดานหลายๆท่านอยกากทราบตรงนี้จะเป็นสีเทาทําทให้ความปลุกนั่งสบายมากยิ่งขึ้นมาดูกันที่เบาะก,กันบ้างนะคะตัวนี้จะได้ลายเบาะสีดํานะคะนี่สีดําแบบนี้เลยรถใหม่เพิ่งมาเลยนะคะเป็นแบบปรับนะคะคนขับปรับได้6ด้านข้างปรับได้4นะคะเบาะหนังเรียบหรูดูแพงถ้าเป็นตัวโฉมใหม่อะตรงนี้ ปกติมันจะมีคำว่าสปอร์ตไลท์ตัวนี้ไม่มีแหละนะคะมาต่อกันที่ประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะคะสําหรับประตูฝั่งคนขับนะคะตัวนี้สามารถปรับแล้วก็พับไฟฟ้านะคะสําหรับหูกระจกมองข้างเนาะแล้วก็กระจกบางเลื่อนนะคะจะเป็นแบบอัตโนมัตินะคะนี่กดท,ทีเดียวนะคะจะขึ้นลงเลยเป็นแบบอัตโนมัติคู่หน้านะคะกดจุดเดียวแต่ถ้าเป็นตัวแถวหลังเนี่ย จะเป็นแบบกดค้างต้องกดค้างแบบนี้นะคะดึงๆแบบนี้เนาะถ้าลูกค้าต้องการเป็นแบบอัตโนมัติทั้งสีบางก็สามารถจ้ง,งหนวยได้เช่นกันนะสามารถทําได้นะถามว่าทาได้ไหมทําได้เหมือนกันเนาะ,ะมาดูแถว2กันบ้างะคะ่ะสําหรับห้องโดยสารแถวสองนะตัวนี้ก็มาพร้อมกับแอร์หลังให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็มีปลั๊กนะคะเอาไว้แบบชาร์จแบตด้วยนะคะบาดแถวหลังก็จะได้เป็นหนังสีดำเหมือนกัน ที่สำคัญคือมีที่พักแขนกับมีที่วางแก้วนะคะตรงนี้ดึงออกมาเนาะมีที่อ่าสำหรับติดตั้งคาซีนะคะสองตำแหน่งนะคะสําหรับแถวสองเนาะตรงนี้ที่หนึ่งกับปั่งใายที่หนึ่งซ้ายขวานะคะ ภายในก็นั่งแบบโป่งๆค่ะนั่งสบายไม่อึดอัดเลยนะคะก็สําหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจในเรื่องของแ a นเจอร์สปอ 4x4 นะคะสามารถติดต่อหาน้องไวได้เลยนะคะเบอร์โทรทิ้งไว้ให้อยู่หน้าจอนี้แล้วนะคะ0944968939นะคะหรือว่ากดลิงก์ไลน์ด้านล่างไป โพสได้เลยนะคะใต้คลิปได้เลยนะคะติดต่อกันเข้ามาได้เนาะเพราะว่ามีพร้อมส่งมอบเลยนะคะไม่ต้องรอรถนานนะคะสําหรับคุณลูกค้านะคะที่สนใจเนาะก็สําหรับพี่มี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะกับสวัสดีค่ะ